สวัสดีครับ ผม GM ทัศน์ครับ กับรายการ Content Creator Cup ครับ ในรอบที่ 2 ระหว่าง guiqin ครับ หรือคิมิคุงนั่นเอง และเจอกับ DivineICE ครับ เรากำลังดูแมป Dragon Gate ในมุมมองของ guiqin ครับ และตอนนี้ครับ เริ่มมาแล้ว ตอนนี้ DivineICE นำอยู่แต่ว่าเลี้ยวโค้งมาตอนนี้เหมือนจะแซงได้ครับ guiqin แต่ว่าโดน boost แซงหน้าขึ้นไปครับ สูสีมากครับ ตอนนี้ของในครับก็เราแซงขึ้นมาแล้วครับแล้วเข้าทางลัดมาครับ CWW ครับ เพิ่ม speed ไปขึ้นมาทางสูงครับ แล้วก็ drift มาลงข้างล่างสวยงามครับ ก่อนที่จะ braking drift ครับ CW Advance drift มาครับ เพื่อเร่ง speed ครับ พยายามทิ้ง speed นำออกไปครับ แล้วตอนนี้ครับเป็นช่วงเลี้ยงความเร็วครับ พยายามเลี้ยงความเร็วครับอยู่ครับตัวของ guiqin ครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ไปชิวๆครับสำหรับช่วงเลี้ยงความเร็วครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยทีเดียว ตอนนี้ครับเลี้ยวมาครับ และโค้งสุดท้ายก่อนจะเข้ารอบที่2ครับนำมาอยู่ครับ และค่อนข้างนำไปไกลเลยครับ ถ้าคู่ใช้เป็น Shade of Glory ในความเร็วพอๆกันครับ ตอนนี้ครับข้ามมาฝั่งตรงข้ามครับ braking drift นิดหน่อยครับ แอร์ drift มาครับ โอ้สวยงามครับ ไม่มีปัญหาใดๆเลยครับ แล้วก็ตอนนี้ครับ เริ่มนำไปไกลแล้วครับสำหรับตัว guiqin ครับ โอ้เข้ามาทางลัดครับ ตอนนี้ drift มาขึ้นทางสูงเป็นปกติครับ ไม่มีปัญหาอะไร drift มาลงด้านล่าง โอ้สวยงามครับ ไม่มีพลาดเลยครับ เรียกว่า clean กันเลยทีเดียวสำหรับ guiqin และตอนนี้ครับ over drift มาครับ CWW Quick Turn แล้วก็เลี้ยง speed อีกครั้งหนึ่งครับทำได้ดีมากครับสำหรับ guiqin หรือว่าคิมิคุงของเรานั่นเอง ตอนนี้ครับ ไปกันยาวๆกันไปครับ ตอนนี้ห่างแล้ว และก็อีกไม่กี่โค้งเท่านั้นครับนะโค้งสุดท้ายครับ เข้าไปครับเป็น map แรกของตัว guiqin ครับ กลับมาแล้วครับ กับแผนที่ที่2ครับ Winter Ancient ระหว่าง guiqin กับ DivineICE ครับถ้า guiqin ชนะในแผนที่นี้ครับ เขาจะเข้ารอบที่3ไปเลยครับ และ guiqin นำมาก่อนเลยทีเดียวครับ quick turn มาน่าจะไปทางลัดครับ และตรงนี้ครับ โอ้มีการชนเล็กน้อยครับ speed ตกครับ เป็น DivineICE ที่เริ่มนำตีตื้นขึ้นมาครับ แล้วเหมือนจะนำไปแล้วครับ guiqin พยายาม boost speed ขึ้นมาครับ แต่ DivineICE ทำได้ดีกว่าครับตรงนี้ครับ ข้ามไปฝั่งตรงข้ามครับ guiqin โดนนำไปแล้วครับ แล้วก็เป็น DivineICE ที่นำไปครับ พยายามตามอยู่ครับตอนนี้ ยังนำอยู่ครับสำหรับ DivineICE ทำได้ดีเลยครับ แล้วก็มาทางลัดยังไม่มีปัญหาอะไรครับ ตอนนี้ครับกำลังจะขึ้นสะพานครับแต่ตัวคุณguiqinครับ โอ้เร่ง speed ขึ้นมานำขึ้นมาได้ครับโอ้สวยงามครับตอนนี้เรียกว่าน่าจะเก๋าเกมกว่าทีเดียวครับ สมเป็นคิมมี่คุงของเรานี่เอง ตอนนี้ครับเข้ารอบที่2แล้วครับเดี๋ยวยังนำอยู่ครับดูว่าเขาจะพลาดตรงจุดเดิมไหมครับสำหรับguiqinครับ มาทางลัดอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้และไม่พลาดแล้วครับโอ้สบายสบายเลยครับอย่างนี้น่าจะนำยาวแล้วครับ อยู่ที่ว่าจะสามารถเร่ง speed ได้หรือเปล่าครับ CW แล้วก็ Advanced Drift มาครับ มาต้องเดิน speed เพื่อไปฝั่งตรงข้ามครับ สบายสบายครับเท่าที่ดูครับไม่มีปัญหาแล้วก็ผ่านไปได้อย่างสบายมากครับ W Advanced Drift มาครับเดี๋ยวมาสวยๆตรงนี้ CWW เลี้ยว speed ขึ้นไปอีกครับ มาทางลัดมาแล้วกำลังจะขึ้นสะพานครับ อีกไม่ไกลแล้วครับ ก็จะจบแมตช์นี้ครับ และ Advanced Drift มาครับ มาทางนี้ครับเลี้ยวอีกไม่กี่โค้งเท่านั้นครับ และเรียบร้อยครับมาทางลัดครับโค้งสุดท้ายครับ ก่อนที่จะกลายเป็นแผนที่ที่2ของguiqinและได้เข้ารอบที่3ไปครับ